มีตู้คัมภีร์ หนังสือผูกใบลานจักตู้พ่ออยู่เนี่ย
สามตู้
มีหนังสือผูกสามตู้ นี่ใบลาน
เป็นตัวตัวธรรม
ใบ โอ้ใบใบลานก็พร้อมห่อนี่บ่ห่อไตนี่บ่
แม่นแม่นก็หอเพื่อน อันนี้ตัวอย่างเพิ่นให้เบิ่งให้ศรัทธาเพิ่นเบิ่ง้
โอ้ โอ
ตัวธรรม
อันนี้ตัวอย่างแต่ว่าเพิ่นจานไว้ตั้งแต่สมัยพร้อมกันกับหนังสือผูกเพิ่นเนาะโอ้
แม่น อาจารย์อาจารย์ยะฐานลักขภาเพิ่นเป็นผู้เอามา
อ่าสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสามมีนาปีสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางทีมงานของเราได้มีโอกาสมาถ่ายทำที่เมืองจำพร แล้วก็ได้กลายมาที่บ้านหนองลำจันนี้ ก็จึงได้แวะ ถ่ายทำหอไตรปิฎกวัดหนองลำจัน ซึ่งว่ามีความเก่าแก่ ยาวนานประมาณสี่ร้อยกว่าปีเนาะเพราะว่าหอไตรปิฎกในวัดหนองลำจันแห่งนี้นี่สร้างเมื่อศตวรรษที่สิบเจ็ด โดยการนำพาสร้างของยาท่านลักคำพา ซึ่งว่าเป็น นักปราชญ์อาจารย์ ในที่ว่าเก่งกล้า ที่นำพาชาวบ้านสร้างหอไตรปิฎกแห่งนี้เนาะซึ่งว่าหอไตรปิฎกนี้ ทีมงานของเราก็ได้เคยมาถ่ายทำประวัติความเป็นมา ของบ้านหนองลำจันแล้วก็หอไตรปิฎกแห่งนี้แล้ว ซึ่งว่าเทื่อนี้จะบ่เน้นประวัติความเป็นมาแต่ว่าเรามีโอกาสได้มาอีกเทื่อนึงแต่เราก็สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง วิวโดยรอบแล้วก็ความ สวยสดงดงามของหอไตรปิฎกแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า ประชาชนในบริเวณของเขตนี้เนี่ย เป็นเจ้าหุ่นจักดีเนาะแล้วก็เป็นที่เคารพบูชา สถานที่นี้ก็ห้ามห้ามใส่เกิบเข้าเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้น การที่จะเข้ามาเที่ยวในวัดหนองลำจันนี้จึง ควรปลดเกิบเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ ปลดเกิบแล้วก็ปิดตีนเป้าเข้ามา เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง ภายใน วัดหนองลำจันว่ามีความ สวยงามอย่างไรอ่ะไปชมกันเลย เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปชมหอไตรปิฎกอยู่กลางน้ำที่เราย่างเข้าไปนี่คือเป็นทางด้านหลังของวัด ปกติทางด้านหน้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเรามาเข้าทางด้านหลัง เพื่อถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ด้านหลังวัดนี่หนองน้ำใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางวัดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เอิ้นว่าหนองน้ำจันหรือว่าหนองลำจัน เพราะว่าในเมื่อก่อนบริเวณหนองน้ำแห่งนี้นี่เต็มไปด้วยต้นไม้จันหอม บ้านหนองลำจันแห่งนี้สร้างตั้งขึ้นเมื่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด สมัยพระเจ้าสุริยวงศาแห่งอาณาจักรล้านช้าง มาฮอดปัจจุบันแม่นมีอายุประมาณ สี่ร้อย กว่าปี กลุ่มคนที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณหนองน้ำนี้มีอยู่สองชนเผ่าคือชนเผ่าผู้ไทยและชนเผ่ากวนตูมหรือว่าที่เราเอิ้นชนเผ่าลาวเทิงนั่นเอง โดยได้แบ่งอาณาเขตการปกครองออกเป็นสองเขตคือ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหนองน้ำแม่นชนเผ่าผู้ไทยอาศัยอยู่ ส่วนอยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้แม่นเผ่ากวนตูมอาศัยอยู่ ซึ่งมีหนองน้ำคั่นกลางประมาณ ห้าสิบ เมตร ต่อมาหนึ่งปีจึงได้ตกลงกันเห็นดีเอาหนองน้ำใหญ่แห่งนี้ตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน ต่อจากนั้นมาจึงได้เอิ้นว่าบ้านหนองน้ำจัน และจึงได้เปลี่ยนมาเป็นบ้านหนองลำจันจนเท่าทุกวันนี้ นกนี่ซะนกเอ๊ะสบายดี
เออมาดีอย่าเข้าใกล้ไปเลยเด้อบ่ฮู้ได้
สบายดี โดย
จิกเลยบ่
เออเข้ามาใกล้ๆก็ได้ดอกตัวข่อยอยู่ในนี่
โอ้
นกกกบ่นี่
เข้าใกล้นี่โอ้ยตอดแล้วศพมันคมอยู่ได้
นกหยังนี่ฮะ
นกกระซุ่ม
นกกระซุ่ม
เมื่อย
ไปประจำอยู่หนองนี่แหละเนาะนี่เนาะ
เออเลาะน้ำมันนี่แหละ
กิน กินปลาอยู่หนองแล้วเนาะ
คนเกลือดิ
เออ
คนเกลือ
เอาหยังเกลือมัน
เดี๋ยวบูชาเอาขันก่อน
คิดว่าแต่งูมี
อืมบูชาขันขึ้น
บูชาคันนะอ่าเอาลูกมาแต่บ้านนะลูก
โดย โอ้ยเมืองหินบูนแขวงคำม่วนเลาะมาเลาะมาจนฮอดพี่เลย
เออ <laughs> อาเลือกเอาลูกลูกเอ้ย
โดยเอามาเชียว
เออ
สองอันผ้าเบี่ยงหน่อยได้เนาะ
ทะเบียน
บ่เคย
เคยเห็นเพิ่นมาดูอยู่
เออ บูชาเอาคันเทื่อที่สามนี่แหละ
อ่าบูชา
เออ
งาเอ้ยบริลายชายงามาหอดมา
โอ้มีโอกาสก็มาตลอดเช้าเช้า
มาฮะ
ตอนนี้กำลังสิขึ้นไปขอชมบารมีเนาะอยู่ถึงหอไตรปิฎกซึ่งว่ามีหนังสือผูกใบลานแล้วก็อันนั้นเนาะคัมภีร์เก่าแก่อายุหลายร้อยปีที่ว่าอยู่ถึงนี้ตามเพิ่นขึ้นไปวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะคนหลายเนาะ
โดยคนร้ายแบบนี้จะเป็น
โอ้ ในมือธรรมดาก็บ่หลายปานใดเนาะ
เจ้าเนี่ยเขา บ่ได้ร้ายบ่ได้ขึ้นมา
เวียนเวียนสามรอบบ่
โดยโดยสามหอบถ่ายทำไปเรื่อยๆสามหอบ
โอ้ เวียนสาม โดยเดี๋ยวก่อนสิเข้าไปชมด้านในหอไตรเราก็ต้องได้ย่างเวียนสามรอบเนาะเพื่อว่าเป็นการขอขมาเพิ่นก่อนสิเข้าไป อันนี้เป็นด้านในของหอไตรปิฎก มีตู้คัมภีร์ หนังสือผูกใบลานจักตู้พ่ออยู่เนี่ย
สามตู้
มีหนังสือผูกสามตู้ เดี๋ยวจะเข้าไปกราบไหว้ขอ
รวมทั้งหมดสามพันกว่าผูก
อ๋อ
อยู่ในนี่บ่
นี่อันนี้ พอเพิ่นประจำอยู่นี่เปลี่ยนกันบ่พ่อ
โดยโดยเปลี่ยน
เนาะเนาะแต่ละมื้อเปลี่ยนกันเนาะ
สามตู้นะ
พอคุ้มหนึ่งมีสี่มีอะไรทิศหนึ่งถึงคุ้มหนึ่ง
ด้านใน พาท่านผู้ชมเข้าไปทางด้านใน
โอ้
มีสี่คุ้ม
คุ้มละทิศบ่
คุ้มคุ้มละทิศ
โอ้
คนละคุ้มละเจ็ดมื้อว่าซั่น
โดย
เหนียว
นี่นี่ใบลานบ่พ่อ
โดยใบลาน
นี่ใบลานใบ
เป็นตัวตัวธรรม
โอ้ใบใบลานก็พร้อมห่อนี่บ่ห่อไตนี่บ่
แม่นแม่นก็หอเพื่อน อันนี้ตัวอย่างเพิ่นให้เบิ่งให้ศรัทธาเพิ่นเบิ่ง้
โอ้ โอ
ตัวธรรม
อันนี้ตัวอย่างแต่ว่าเพิ่นจารไว้ตั้งแต่สมัยพร้อมกันกับหนังสือผู้พุ่นเนาะโอ้
แม่น อาจารย์อาจารย์ยะฐานละคำภาเพิ่นเป็นผู้อามา
เนี่ยทานลักคำพา อันนี้นะรูปเพิ่นเนาะ
แม่นพระธานละคำภา
อ๋ออันนี้เป็นรูปยะทานลักคำพา
ทั้งหาพระองค์
ผู้นำพาสร้าง
เอา บูชาก่อน
<coughs> กราบลงเด้อบัด สามเถื่อครับ เอาไว้เพิ่นก่อน มาตั้งนะโมพร้อมกันเด้อบัดนี้เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ย่อคันขึ้นเด้อพญาเด้อ อิมินาสังกาเลนะตังพุทธังอภิบูชยามะ อิมินาสังกาเลนะตังธัมมังอภิบูชยามะอิมินาสังกาเลนะตังสังฆังอภิบูชยามะ วางคันลงก่อนเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวามามิ อ่าย่อขันขึ้นเด้อย่อขันขอพรนะเพิ่น บอกสื่อบอกเสียงเฮียงนามบอกบ้านบอกเมืองเพิ่น อยากได้หยังก็ขอนำเพิ่น ขอโศกขอลาภก็ขอนำเพิ่น นี่ละคารวะเพิ่นก่อนกายเยนวาจานวเจนะสวะโหเทอุปมังภกตังมายยังสาธุอ่าถือว่าแล้วจบพิธี
เดี๋ยวสิ
จบแล้วเนาะ
ถามพ่ออันความเป็นมาจักหน่อยเนาะพ่อ
อ่า
ประวัติความเป็นมา
เป็นมา ถามพ่อว่าประวัติความเป็นมาของหอไตนี่นะ
อืม
สร้างปีใดและแม่นไผเป็นผู้นำพาสร้าง
ภาษานี่พอทานลักขผ้าแล้วเกิดมาเลยเห็นหอไตแล้วผู้ค้านี่ก็บาง้
โอ
บางแน่ก็ฮู้จักบางแน่ก็บ่ฮู้ปานใด
เออ
ผู้ที่ฮู้คักแท้เห็นจริงแม่นผู้นั่งในซิมหั่นคืออาจารย์เพิ่นบ่อนแผ่ยอดสภาเพิ่นฮู้ประวัติเพิ่นจดไว้นะ
โดยโดยโดย
แต่ผู้ค้าบางบางแนวก็ฮู้บางแนวก็บ่ฮู้ว่าซั่นดอก
แต่เพิ่นว่าสร้างศตวรรษที่สิบเจ็ดเนาะแม่นบ่
อันศตวรรษที่สิบเจ็ดอันพันเก้าร้อยสิบเจ็ดนี่อันสร้างระเบียงอันอันนี้ดอกอันนี้สร้างอันนี้นะสร้างซิมสร้างโบสถ์เนี่ยเอาระเบียงออกแต่ว่าตัวในหั่นแต่หึงแล้วเพิ่นสร้างใหม่ตะกี้เป็นไม้เพิ่นเอาไม้แล้วเพิ่นม้างออกแล้วเฮ็ดปูนใส่นะ
โอ้
อืม
นี่ในในตู้นี่มีหนังสือผูกจักผูกบ่
รวมเบิดนี่ สามพัน กว่าผูก
สามพันกว่าผูก
ตามเพิ่นระบุไว้
มี ทั้งหมดจักตู้
สามตู้
มีทั้งหมดสามตู้เนาะแต่ละผูกนี่เพิ่นเพิ่นเขียนเกี่ยวกับหยัง
แต่ละผูกบางนิทานก็มีนิทานนั้นนิทานนี้แล้วก็เป็นเขียนเป็นตัวธรรมเป็นของโบราณเป็นตัวลาวโบราณก็มีเป็นตัวขอมก็มีเป็นตัวกะลันก็มีเป็นตัวธรรมก็มีบาลีก็มี
โอ้
อืม
เออแต่ละผูกแต่ว่านิทานมันมีอยู่สองอันนะสองร้อยยี่สิบห้าเล่มเออสามร้อยยี่สิบห้าเล่มนะ
สามร้อยสหาย
นิทานนะ
โอ้
แม่น
ถือว่าเพิ่นบันทึกไว้นี่หมดเนาะ
โดยเพิ่นบันทึกไว้ทางทางออกอันนี้เพิ่นเขียนใส่กระดานไว้
โอ้
อืม
ถือว่าวิชาต่างๆเพิ่นได้ไปเรียนมาเนี่ยเพิ่นบันทึกเข้านี่หมดเนาะ
แม่น
เป็นนิทานเป็น
เป็นนิทาน
ละ คำผญาคำหยังแล้วเนาะ
มีพญาก็มี
ครบครบบ่แล้วก็ได้เนาะ
ครบ อืม
อยู่ในสามตู้นี้เนาะ
เรื่อง
ในสามโตนี่มีมันน้อยมันกลางมันคุณหลวงมันน้อยมันกลางปฏิโมกข์มี
โอ้
อยู่ในตู้นี่แหละ
ถือว่าเรื่อง
จักหาจักตู้ใดมันบ่ได้บุไว้
พระเวสสันดรมันหยังยังมีครบเนาะ
มี โดยมีครบ
โอ้
นับแต่เท้าไม่งอดขึ้นไปนั่นแหละเท้าตาบอดขาติดเท้าคันคากมีเบิด สามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบห้าเรื่องนะอยู่ในนี้
เพิ่นได้มีการแปลการหยังบ่
เพิ่นก็เขียนเป็นคำกลอนไปแหล้วคืออันนี้นะครับตัวธรรม
แต่ว่า
แต่ว่าบรรยายเป็นคำกลอนไป เป็นลำคันว่าแหละลำเป็นลำเดินก็มี
อืม โอ้
เป็นลำคำกลอนก็มีคำพระเวทก็ลำเดินก็มีลำกลอนก็มี
คันผู้อ่านตัวธรรมได้จั่งสิรู้เนาะ
โดย
โอ้เพิ่นยังบ่ได้แปลเป็นหนังสือ
บ่ได้แปลบ่ทันได้แปล
เพิ่นบ่ได้แปล
เนาะ
เป็นหนังสือตัวลาวเนาะ
เป็นอ่าบ่ได้แปลนี่
มีแต่ยังรักษาตัวธรรม
โดยโดย
แบบเก่าคือเก่า
เพิ่นเอาเมี้ยนไว้ในนี้ผู้อ่านเป็นจังสิรู้นะ
โดยโดย
แต่ว่าเพิ่นเขียนสารบานไว้ก็อ่านเป็นตัวลาวก็ได้สารบานก็ดี
โอ
มีแต่สาร้บาญและมีเป็นตัวลาว
อืม โดย
อันนี้เพิ่นหมายไว้บ่
หมายไว้เนาะ
หมายไว้สิเรื่องนั้นเรื่องนี้หั้นนะ
โอ้ผูกนั้นผูกนี้ผูกที่เท่านั้นเท่านี้เนาะ
โดย มัดเป็นเป็นมัดจังซี่เพิ่นเอิ้นผูก
เป็นผู้
ผูกแล้วมันมีสิบห้า สิบห้ามัดก็มี
โอ้
จังจบเรื่องว่าซั่นนะคือสินี่จับได้บายได้
เพิ่นเอาตีนซิ่นห่อบ่
แม่นแต่
โอ้
จับได้
โบราณสมัยโบราณแต่กี้หั้นก็เพิ่นสิห่อหั้นตามผู้ข้าได้ยินมาเพิ่นว่าแต่กี้หั้นบ่มียากันปวกบ่มีหยังฆ่าแมงไม้แมงตอกแล้วก็เลยเอาสิ้นนี่ห่อสิ้นบ่ทันได้นุ่ง
อืม
โดย
เอามาห่อไว้แล้วเพิ่นก็ปลุกอันนั้นหอมอันนี้หอไตรปิฎกเฮานี่ทุนหนังสือนี่อยู่กลางน้ำ
ไตรปิฎกนี้
บ่ให้สัตว์หยังขึ้นเนาะ
บ่ให้ขึ้นได้นับแต่ปวกหยังมากัดมาเลียแล้วเพิ่นเอาสิ้นนี่ห่อไว้ถ้าเราบ่ห่อมันก็สิสูญไปมันก็สิเก่าสิหมอง
บ่ให้มีสัตว์บ่ให้มีปลวกมีมดเนาะ โดย
โอ้ห่อไว้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ข้าได้ยินมาเพิ่นว่าผู้ใดทานศีลห่อหนังสือนี่ตอบแทนบุญของแม่เพิ่นว่า
โอ้
ถ้าผู้ใดได้ผ้าสลงมาห่อตอบแทนบุญคุณของพ่อเพิ่นว่า
โอ
อื้ ม
ตามผู้ข้าได้ยินมาว่าซั่น
โดยโดย
อ่ารายละเอียดก็สิให้ซุมพ่อย่าทั้งสองนี่ลงไปพุ่นแหล้วบ่อนอาจารย์
โอ้เพิ่น
ทางทางด้านลุ่มพู้นเนาะ
โอ้
โดยผู้ข้าก็ฮู้บางแนวซื่อๆ
โดย
บ่ฮู้ฮะ
ไป
อืมถ่ายเอาโลดนี่น้องลำน้องลำจันตะกี้เป็นน้องลำจันเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าน้องลำจัน
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ตะกี้น้องลำจันวันสิ้นมาสิหอมน้ำของมันมีกกแก่นจันอยู่กลางน้ำ
โอ้
เพิ่นก็เอิ้นว่าบ่หนองลำจันเนาะ
เลยเพิ่นละเปลี่ยนนำไปเขียนลำจัน
ไปหลังจาก
ตะกี้โอ้ยหอม
ไหว้ขอพรจากครูบาอาจารย์อาจารย์ใน
เย็นก็เย็น ของมันมีมันมีแป้วมีต้น
หอไตรเราก็
ต้นหยังมีพัดลมเป็นอีกเด้พระอาจารย์
สิลงมาถ่ายทำ ทาง ด้านลุ่มต่อสิถ่ายทำหอแจกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบวัด นี่เป็นยามแลง โอ้ ตะกี้
ไปไทย
ตะกี้ระเบิดตกนี่ได้เนาะนี่
แม่น ตกแล้วบ่แตกจักลูก
โอ้ สมัยสงครามก็
มาแต่
เอ่อ เรือบินของฝ่ายเวียงจันทน์มาทิ่มระเบิดก็ตกลงในบริเวณวัดนี่หนองนี่หลายลูกแต่ว่าบ่แตกจักลูกเนาะ อันนี้เพิ่นก็ยังเอาไว้ให้เบิ่งอยู่ บางส่วนเพิ่นก็เก็บกู้ออกไป นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี่หนองลำจัน ไป เข้าไปเบิ่งหอแจกต่อ เดี๋ยวสิขอเล่าประวัติให้ท่านผู้ชมฟังต่อจักหน่อยเนาะ สำหรับหลังจากภายหลังตั้งบ้านหนองลำจันได้ประมาณสามปี ก็ได้มียาคูองค์หนึ่งชื่อว่ายาคูโกก เดินทางมาจากภาคใต้ของลาว ก็เพิ่นก็ได้มาชักชวนประชาชนภายในบ้านนี้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ภายหลังที่ยาคูโกกเพิ่นได้ละสังขารไปแล้ว ก็แม่นยาคูบุตรดาเป็นผู้นำพาสร้างต่อ และต่อมาแม่นครูบาสินเป็นผู้สืบต่อนำพาสร้าง สมัยนั้นการศึกษาร่ำเรียนแม่นได้ศึกษาร่ำเรียนอยู่วัด ยาคูสินนี่เพิ่นก็ได้มีหลานผู้หนึ่งที่ได้ติดตามมานำชื่อว่าท้าวคำพา ภายหลังจึงได้บวชเป็นสามเณรคำพา หลังจากบวชได้สองปี เณรคำพานี่จึงได้ถูกส่งตัวไปเรียนต่อที่ลาวฝั่งขวาเขมราฐที่อุบลประเทศไทยในปัจจุบัน เณรคำพานี่เรียนอยู่ที่นั้นเป็นเวลาสองปี ญ้อนเป็นคนที่ว่าเรียนเก่งและเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม จึงได้ถูกส่งตัวไปเรียนต่ออยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เป็นเวลาประมาณห้าปี ก็ได้อุปสมบทเป็นยาคู รวมอายุได้สามสิบปี ก็ได้เรียนจบ เวลานั้นยาคูคำพาขอไปศึกษาต่อที่ประเทศพม่า แต่ว่าฝ่ายสงฆ์บ่อนุญาต จึงถูกแต่งตั้งให้เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนสงฆ์ที่อยุธยา เป็นเวลานานพอสมควร หลังจากนั้นเพิ่นจึงได้ลาครูบาอาจารย์กลับคืนเมือบ้านเดิมคือบ้านหนองลำจัน ໃນເວລາທີ່ເພິ່ນເດີນທາງກັບນັ້ນ ແມ່ນໄດ້ພັກຢູ່ທີ່ວັດສີເມືອງ ຈັງຫວັດອຸບົນ ແລະເຂມມະລາດ ໃນເວລາທີ່ເພິ່ນຈຳພັນສາຢູ່ທີ່ນັ້ນ ຍາຄູຄຳພາໄດ້ໃຊ້ເວລາຂຽນໜັງສືຜູກໃບລານ ວິຊາອາຄົມຕ່າງໆ ທີ່ຕົນໄດ້ຮຽນມາໄວ້ເປັນຈຳນວນຫຼາຍ ຊຶ່ງໃນເວລານັ້ນລາວເຮົາໄດ້ເສຍໄຊໃຫ້ແກ່ສົງຄາມລະຫວ່າງກຸງສີອະຍຸດທະຍາກັບວຽງຈັນ ພວກເຂົາຈຶ່ງໄດ້ເຂົ້າມາກວາດຕ້ອນເອົາສິ່ງຂອງມີຄ່າແລະສິ່ງສັກສິດອື່ນໆໄປຈົນໝົດ ຍາຄູຄຳພາເຫັນວ່າຢ້ານໜັງສືຜູກໃບລານດັ່ງກ່າວຕົກເຮ່ຍ ຈຶ່ງໄດ້ຍ້າຍມາຢູ່ທີ່ດົງທ່າດົງເທິງ ພ້ອມດ້ວຍໜັງສືຜູກໃບລານຈຳນວນໜຶ່ງ ຕໍ່ຈາກນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ຍ້າຍມາບ້ານໜອງລຳຈັນແຫ່ງນີ້ ແລະໄດ້ຊັກຊວນອອກຕົນຍາດໂຍມສ້າງຫໍໄຕປິດົກຂຶ້ນຢູ່ກາງໜອງນ້ຳ ເພື່ອເກັບມ້ຽນໜັງສືຜູກໃບລານ ການທີ່ປຸກສ້າງຫໍໄຕປິດົກຢູ່ກາງໜອງນ້ຳນັ້ນ ກໍເພື່ອບໍ່ໃຫ້ປວກແລະສັດອື່ນຂຶ້ນມາທຳລາຍໜັງສືຜູກໃບລານ ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ກັບໄປກຸງສີອະຍຸດທະຍາອີກຄັ້ງ ເພື່ອຮັບນາມະຍົດໃໝ່ ຫຼັງຈາກນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ຮັບນາມະຍົດເປັນຍາທ່ານລັກຄຳພາ ຊຶ່ງຖືວ່າເປັນຜູ້ສຳເລັດຄອງທຳວິປັດສະນາກຳມະຖານຂັ້ນສູງ ແຕ່ລະມື້ເພິ່ນສັນເຂົ້າພຽງໜຶ່ງຄາບ ແຕ່ລະຄາບສັນບໍ່ເກີນສິບຄຳ ແຕ່ລະຄຳແມ່ນເພິ່ນຫຍ້ຳຈົນແຫຼກແລ້ວຈຶ່ງກືນ ນອກຈາກນີ້ເພິ່ນຍັງຟັງພາສາສັດຮູ້ເລື່ອງ ສຳລັບຫໍໄຕປິດົກແຫ່ງນີ້ແມ່ນສ້າງຂຶ້ນເມື່ອສະຕະວັດທີ່ สิบเจ็ด ໂດຍຍາທ່ານລັກຄຳພາເປັນຜູ້ນຳພາສ້າງ ຕໍ່ມາຮອດສະຕະວັດທີ່ ສິບເກົ້າ ຈຶ່ງໄດ້ຮັບການບູລະນະຂຶ້ນໃໝ່ ນັບແຕ່ນັ້ນມາກໍມີຍາທ່ານຂຽວ ຍາທ່ານພຸ່ນ ຍາທ່ານຈວງ ຍາທ່ານນວມ ແລະຍາທ່ານພົມມາ ເປັນຜູ້ອຸປະຖາກສືບຕໍ່ກັນມາຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ ສຳລັບໜັງສືຜູກໃບລານທີ່ຢູ່ເທິງຫໍໄຕປິດົກແຫ່ງນີ້ແມ່ນມີທັງໝົດສາມຕູ້ ມີ ສອງຮ້ອຍສິບເກົ້າ ເລື່ອງ ມີ ສາມຮ້ອຍຊາວຫົກ ມັດ ແລະມີ ສອງພັນສາມຮ້ອຍເກົ້າສິບເອັດ ຜູກ ຊຶ່ງໄດ້ກາຍມາເປັນສົມບັດອັນລ້ຳຄ່າໃຫ້ແກ່ພຸດທະສາສະໜາ ແລະຊົນຮຸ່ນຫຼັງໄດ້ສຶກສາຮ່ຳຮຽນຕໍ່ໄປ.
อ่าตอนนี้ทางทีมงานของเราก็ได้เวลากลับแล้วเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนกลับโอ้ยส่งแพเด้อ <laughs> ไม่เอา
เออแพ้นะลูก
โดยโดย
อาใหญ่ฮะ
เด้อเอาขอบใจขอบใจหลายๆยังผืนหนึงตุกเอาแพมาส่งเพิ่นน่ะกลับแล้วบ่นี่แม่
โดยรับแล้วก็ไปนอนพุ่นลูกหลาน
โอ้อยู่คุ้มพุ่นบ่คนละคุ้มเนาะแม่
คนละคุ้มลงมาเถื่อไปเถื่อลูก
โอ้เปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนกันลูก
<laughs> เออเอาเอาเอา
เดือนหนึ่งมาเดือนหนึ่งลูก
โดยโดยโดย
สำหรับยาท่านลักคำพานี่มีเรื่องเล่าขานถึงความเก่งความสามารถของเพิ่น มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าเพิ่นสามารถฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องเนาะ เพราะว่ามีอยู่มื้อหนึ่ง เพิ่นได้ไปย่างเลาะอยู่บริเวณหนองน้ำแห่งนี้ เพิ่นก็ได้ยินเป็ดลมกัน และเป็ดชักชวนกันไปที่คลองเมือง พอมาฮอดยามแลงเนาะ เจ้าของเป็ดเพิ่นก็ได้มาซอกหาเป็ดแต่ว่าบ่เห็น พอดียาท่านเพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นจึงเอิ้นถามว่าแม่ออกมาหยัง แม่ออกตอบว่าข้าน้อยมาซอกหาเป็ดในหนองน้ำนี้ ยาท่านจึงบอกว่ามื้อเช้านี้ยาท่านได้ยินมันชวนกันไปที่คลองเมือง ให้แม่ออกไปซอกเบิ่งเด้อ หลังจากนั้นแม่ออกก็ได้ไปที่คลองเมือง ก็ได้พบเป็ดของตนอีหลีตามที่ยาท่านบอก หลังจากนั้นจึงมีความซ่าลือกันว่าเพิ่นสามารถฟังภาษาสัตว์รู้เรื่อง และจึงเกิดความเคารพนับถือ หลังจากนั้น พระสงฆ์รวมทั้งออกตนญาติโยมเป็นจำนวนหลวงหลาย ก็ได้หลั่งไหลกันมาที่วัดหนองลำจันแห่งนี้ เพื่อศึกษาร่ำเรียน รวมไปถึงพระสงฆ์ทางภาคอีสาน สำหรับผู้ใดที่จะเข้ามาภายในวัดนี้ควรปลดเกิบไว้ทางด้านนอกก่อนจึงเข้ามา ถ้าจะขึ้นไปเทิงหอไตรปิฎกก็ควรบูชาเอาขันหมากเบ็งดอกไม้ธูปเทียนผ้าเบี่ยง ผู้หญิงก็ควรนุ่งซิ่น และก็บ่ควรใส่เสียงดังเมื่อขึ้นไปเทิงหอไตรปิฎก
เอ่อสำหรับคลิปพาเที่ยวชมความงามของหอไตรปิฎกวัดหนองลำจันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดหรือว่าอยากมาลิ้นมาเที่ยวหรือว่าพาครอบครัวมาพักผ่อนเยี่ยมชมอ่าหอไตรปิฎกวัดหนองลำจันก็มาได้เนาะสถานที่ก็ตั้งอยู่บ้านหนองลำจันเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตแต่ว่าเส้นทางก็สะดวกสบายเดินทางได้มาสะดวก ซึ่งว่าวัดหอไตรปิฎกวัดหนองลำจันนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าชาวพุทธเราควรมาเคารพบูชาแล้วก็มาเยี่ยมชมเนาะเพราะว่ามีหนังสือผูกใบลานหลายเนาะในหอไตรปิฎกแล้วก็ควรพาลูกพาหลานมาศึกษาก็เป็นสถานที่ที่สงบร่มเย็นครับว่าเอาท้ายนี้ก็ขอขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้เฮ็ดคลิปดีๆออกไปเนาะถ้าว่าทีมงานของเราเฮ็ดคลิปออกมาแล้วบ่มีคนเบิ่งก็คือหรือว่าคนเบิ่งน้อยก็ทีมงานเราก็บ่สามารถไปต่อได้เนาะก็ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยเนาะอ่ะขอบใจ